กลับมาเกาะติดข่าวการเมืองกันครับ พรรคร่วมแตกไม่หักยุบสภาปีหน้าหรือไม่ขอบคุณข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม ครับ เห็นอาการความขัดแย้งภายในพรรคร่วมรัฐบาลเริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าจะพยายามเก็บอาการให้มากที่สุดแต่ก็ยังปิดบังเอาไว้ไม่ได้ทั้งหมดที่เห็นชัดเวลานี้ก็คือระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยกับพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งสองพรรคหลังก็มีเงื่อนไขและความจำเป็นต่างกันแน่นอนว่าร่องรอยความขัดแย้งมีให้เห็นมาพักหนึ่งแล้วระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยและระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรครวมไทยสร้างชาติที่เห็นชัดก็คือเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมกฎหมายประชามติที่ภูมิใจไทยหนุนสวในเรื่องประชามติสองชั้นและยังลงมติสนับสนุนในสภาผู้แทนอีกด้วยนอกจากนี้ยังมีเรื่องที่ดินเขากระโดงที่แต่ละฝ่ายดูแลหน่วยงานสำคัญเช่นกระทรวงคมนาคมการรถไฟแห่งประเทศไทยขณะที่อีกฝ่ายดูแลกระทรวงมหาดไทยกรมที่ดินขณะที่ฝ่ายพรรคเพื่อไทยกับรวมไทยสร้างชาตินอกจากเรื่องกฎหมายสำคัญดังกล่าวแล้วยังมีเรื่องผลประโยชน์ด้านพลังงานที่พรรครวมไทยสร้างชาติโดยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานยืนขวางอยู่ อย่างไรก็ดีหากพิจารณากันตามตัวเลขแล้วโอกาสที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะถูกเขี่ยออกไปมีมากกว่าพรรคภูมิใจไทยแต่ถึงอย่างไรเมื่อพิจารณากันตามสถานการณ์แล้วการเขี่ยหรือไม่เขี่ยคงยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้เป็นแน่เนื่องจากทุกอย่างยังไม่สุกงอมพออีกทั้งยังเป็นช่วงที่ทางพรรคเพื่อไทยและคนที่เป็นเจ้าของพรรคอย่างนายทักษิณชินวัตรยังไม่มั่นใจเต็มร้อยแต่หากทุกอย่างมีความชัดเจนและทางนายทักษิณมีความมั่นใจว่าสามารถคุมสภาพได้เบ็ดเสร็จแล้วเชื่อว่าคงจะมีการยุบสภาเพื่อล้างไพ่ใหม่ภายในปีหน้าซึ่งน่าจะเป็นช่วงกลางปีเป็นต้นไป เมื่อวกมาที่ความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทยแม้ว่าจะระหองระแหงและเริ่มรุนแรงเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆแต่รับรองว่ายังไม่มีใครกล้าแตกหักแน่นอนโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยคงไม่อยากเป็นฝ่ายค้านขณะที่พรรคเพื่อไทยก็ยังต้องพึ่งพาเสียงสนับสนุนจากพรรคนี้ต่อไปเพราะหากเขี่ยออกไปจำนวนสสที่หายไปกว่า เจ็ดสิบ คนก็ทำให้เสียความสมดุลทันที ภาพที่เห็นการออกรอบกอล์ฟเมื่อวันก่อนที่มีนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยร่วมก๊วนกับนายทักษิณชินวัตรตามนัยยะว่าต้องการประสานรอยร้าวซึ่งก็ชัดเจนว่าบรรยากาศยังชื่นมื่นไม่มีอะไรในกอไผ่ เปล่าครับไม่มีอะไรครับปีหนึ่งกวนก็นัดกันครั้งสองครั้งและไม่มีการพูดคุยสถานการณ์การเมืองกับนายทักษิณแต่ดูวงช่วยกันจับและคุยกันเรื่องในอดีตและสิ่งที่ต้องการจะเห็นนายอนุทินตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องการเคลียร์ปัญหาความขัดแย้งในรัฐบาลถามว่าเรื่องที่ต้องการจะเห็นหมายถึงเรื่องอะไรนายอนุทินกล่าวว่าเรื่องเศรษฐกิจปากท้องประชาชนความร่วมมือจะทำให้เป็นรูปธรรมสำเร็จด้วยความรวดเร็วซึ่งเราปฏิบัติต่อกันด้วยดีมาตลอด ส่วนเรื่องที่นายทักษิณพูดว่าอีแอบหมายถึงใครหรือไม่อนุทินกล่าวว่าทำไมต้องไปถามคนเราการกระทำสำคัญกว่าคำพูดซักว่าได้สอบถามประเด็นที่นายทักษิณระบุว่าหล่อเร็วไปหน่อยหรือไม่หลังออกมาคัดค้านร่างพรบกลาโหมนายอนุทินกล่าวว่าไม่ได้คุยและไม่คุยเรื่องเก่า ท่านไม่ได้หมายถึงผมชัดเจนอยู่แล้วท่านบอกว่าพรรคที่ไม่มาแต่ผมในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยวิ่งตาลีตาเหลือกตอนเลขาธิการนายกโทรไปตามให้มาประชุมครม.เพื่อสนับสนุนและร่างพรกเกี่ยวกับภาษีในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเพราะวันนั้นนัดหมอไม่ได้ไปทำหล่อหรือยิงเลเซอร์แต่ไปตรวจติดตามหัวใจพริ้วเพราะเต้นเร็วกว่าปกติซึ่งประเด็นที่นายทักษิณพูดไม่ได้หมายถึงผมและพรรคภูมิใจไทยแน่นอนเมื่อดูข้อเท็จจริงไม่ใช่แน่นอนถามว่าติดใจว่าพรรคเพื่อไทยออกแคมเปญหนึ่งร้อยแปดสิบวันรอได้เพื่อรัฐธรรมนูญประชาชนอย่าเชื่ออีแอบล็อกสองชั้นรัฐบาลต้องลงเรือลำเดียวกันหรือไม่หลังพรรคภูมิใจไทยลงมติเห็นด้วยกับเสียงข้างมากสองชั้นนายอนุทินกล่าวว่าไม่ได้ติดใจเป็นไปตามกระบวนการของรัฐสภาและระบอบประชาธิปไตยต่อให้พรรคไม่เห็นด้วยก็เป็นแนวทางของพรรคภูมิใจไทยไม่ใช่พอเสียงข้างมากบอกเห็นด้วยพรรคภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยแล้วไปตั้งเวทีข้างสภาหรือที่ไหนไปนั่งโจมตีต่อไปเราก็ทำตามกติกาไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งแน่นอนว่านายอนุทินชาญวีรกุลย้ำหนักแน่นว่าไม่มีความขัดแย้งใดๆทุกอย่างมองไปข้างหน้าซึ่งภาพที่เห็นมันก็อธิบายชัดเจนแล้วว่าไม่มีความขัดแย้งหรือหากมีก็เคลียร์กันลงตัวแล้วอะไรประมาณนั้นขณะเดียวกันหากพิจารณาถึงความจำเป็นนาทีนี้ถือว่าทั้งคู่ยังต้องพึ่งพากันอยู่ ขณะเดียวกันหากพิจารณาจากความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทยเวลานี้กำลังกระชับพื้นที่ในสนามการเมืองท้องถิ่นอย่างการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอย่างเต็มที่โดยเฉพาะในจังหวัดใหญ่ๆสำคัญมีการกวาดต้อนบ้านใหญ่เข้ามาเป็นจำนวนมากซึ่งจะส่งผลต่อการเลือกตั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงเพราะหากควบคุมตรงนี้ได้ก็จะทำให้การเพิ่มจำนวนสสในคราวหน้าได้มากขึ้นเพราะการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหน้ามีพร้อมกันทั่วประเทศหลายจังหวัดและที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยกวาดมาได้หลายจังหวัดแล้วอีกทั้งการเลือกตั้งนายกอบจ.ครั้งนี้ยังเป็นการวัดความนิยมของพรรคเพื่อไทยและกระแสของนายทักษิณได้อีกด้วยเพราะมีการส่งผู้สมัครในนามพรรคซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่พรรคเพื่อไทยหันมาให้การสนับสนุนอย่างจริงจังแบบนี้ ดังนั้นหากทุกอย่างผ่านก็ยิ่งสร้างความมั่นใจและนี่อาจเป็นเงื่อนไขสำคัญให้เกิดการยุบสภาได้ในราวปีหน้าซึ่งน่าจะเป็นช่วงกลางปีเป็นต้นไปก็เป็นไปได้สูงดังนั้นหากให้สรุปแบบรวมๆสำหรับบรรยากาศของพรรคร่วมรัฐบาลเวลานี้ก็ต้องบอกว่ามีปัญหาขัดแย้งแน่นอนโดยเฉพาะระหว่างพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยและรวมไทยสร้างชาติเพียงแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นแตกหักเพราะยังไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้านขณะเดียวกันแม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะถือไพ่เหนือกว่าแต่หากเคลียร์บางพรรคออกไปมันก็จะเสียความสมดุลและยิ่งในบรรยากาศที่ผลงานไม่โดดเด่นตัวนายกรัฐมนตรีถูกวิจารณ์เรื่องวุฒิภาวะแบบนี้คงไม่ทำอะไรผลีผลามแน่แต่ขณะเดียวกันต้องจับตาดูผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศในเดือนกุมภาพันธ์หากผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยกวาดที่นั่งได้เป็นกอบเป็นกำแล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะมีรายการยุบสภาล้างไพ่ใหม่ในช่วงกลางปีหน้าเป็นต้นไปเพราะถือว่ามั่นใจแล้วยังคุมได้และเอาอยู่ทั้งหมดคือการเกาะติดสถานการณ์ข่าวการเมืองครับขอบคุณข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองครับ